สวัสดีครับ ช่องจ่าดอน มื้อนี้มาเบิ่งหมากผีเบื่อเลยครับ <laughs> ไผฮู้จักแน่ครับ หมากผีเบื่อ นี่ครับ หมากผีเบื่อ นี่ครับ นี่หน่วยมันหมากผีเบื่อนะครับ เห็นแล้วอย่าไปกินเด็ดขาด นี่เขาเอิ้นหมากผีเบื่อ คนไทยเขาเอิ้นหยังบ่ฮู้ แต่คนอีสานเอิ้นหมากผีเบื่อ นี่ต้นมันครับ ต้นมัน หมากผีเบื่อ นี่ครับ นี่ครับ หน่วยสดใส เป็นตากิน แต่ว่าห้ามกินเด็ดขาด เขาเอิ้นหมากผีเบื่อ นี่ครับ หน่วยมัน นี่หมากผีเบื่อครับ หมากผีเบื่อ ถามจากซาลี่นะ ซาลี่ว่าหมากผีเบื่อ ห้ามกินเด็ดขาดครับพี่น้อง นำไฮ่นำนาสิมีอยู่บ่กี่ต้นหรอกครับ หมากผีเบื่อ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับ